สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่อง Joy to Play อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำสกิลนายพรานเลเวล เก้าสิบ หรือสกิล Arrow rain เลเวล สอง กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้เรามาที่เมืองโซเฟียก่อนนะคะ พอมาแล้วนะคะก็เข้าไปที่สถานทูต พอเข้าไปแล้วนะคะก็ให้เลี้ยวขวาเข้าไปที่ห้องกิลด์ได้เลยค่ะ เพื่อที่จะไปรับเควสกับเนเฟอร์ต้านะคะ ชื่อเควสว่าฝนตกของลูกศร หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มทำเควสกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะก็ให้เรามาที่ถ้ำแห่งลมชั้นสองหรือชั้นสามก็ได้นะคะ แล้วก็มาตีนกที่ชื่อว่าโปโยจำนวนสิบห้าตัว พอตีครบแล้วนะคะ ก็เดินขึ้นไปที่ชั้นสามนะคะ เพื่อที่จะตีปลาถือดาบที่ชื่อว่าซิเรนาจำนวนสิบห้าตัว พอตีซิเรนาครบสิบห้าตัวแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปชั้นบนสุดนะคะ ไปตีบอสสตรุม เพื่อที่จะเอาขนนกสีครามหนึ่งอันค่ะ พอได้ขนนกสีครามมาแล้วนะคะ เราก็จะกลับไปส่งเควสกับเนเฟอร์ต้าได้เลยค่ะ พอส่งเควสแล้วนะคะ เราก็จะได้สกิล Arrow rain Level สอง มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะคะว่าสกิล Arrow rain Level สอง นี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราลองตีมอนดูสักพักนะคะ ก็สังเกตเห็นว่า damage ต่อนัดนะคะมันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นัดที่ยิงได้มากที่สุด มันก็เพิ่มจาก สี่ นัดเป็น ห้า นัดต่อครั้งแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ